เขาวังคู่บ้าน ขนมหวานเมืองพระ เลิศล้ำศิลปะ แดนธรรมะ ทะเลงาม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบุรีเขต 1 เป็นหน่วยงานทางการศึกษา ภายใต้การกำกับดูแลของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตั้งอยู่เลขที่ 264 หมู่ 2 ถนนคีรีรัถยา ตำบลธงชัย อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบุรี มีโรงเรียนในสังกัดจำนวน 88 โรงเรียนใน 4 อำเภอ ได้แก่ อำเภอเมือง อำเภอเขาย้อย อำเภอบ้านแหลม และอำเภอหนองหญ้าปล้อง มีจำนวนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา 881 คน และมีนักเรียนจำนวน 11,543 คน มีผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ได้แก่นายพิทูล อุดอ่าง และรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ได้แก่ ดร.กชพร มั่งประเสริฐ นางอภิญญา เกษมพร และนางสาวกานดา ดาราพันธ์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบุรีเขต 1 รับนโยบายจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน นโยบายเร่งด่วน และจุดเน้นลงสู่การปฏิบัติ โดยมีการวิเคราะห์องค์กร กำหนดเป็นวิสัยทัศน์ พันธกิจ เป้าประสงค์ ค่านิยมองค์กร และกำหนดเป็นจุดเน้นในการขับเคลื่อนนโยบายสู่การปฏิบัติ ในระดับเขตพื้นที่การศึกษาและสถานศึกษา วิสัยทัศน์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบุรีเขต 1 เป็นหน่วยงานแห่งการเรียนรู้ สร้างผู้เรียนให้มีความรู้ มีความสุข และมีสมรรถนะที่จำเป็น สู่สังคมศตวรรษที่ 21 พันธกิจ 1. จัดการศึกษาเพื่อเสริมสร้างผู้เรียนให้มีคุณธรรม ยึดมั่นในสถาบันหลักของชาติ และการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข 2. พัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพ มีความสุข มีสมรรถนะและคุณลักษณะตามหลักสูตร มีทักษะในศตวรรษที่ 21 เพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน 3. สร้างโอกาส ความเสมอภาค ลดความเหลื่อมล้ำ ให้ผู้เรียนทุกคนได้รับการบริการทางการศึกษาอย่างทั่วถึง เท่าเทียม และมีคุณภาพ 4. พัฒนาผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษา ให้มีคุณภาพตามมาตรฐานตำแหน่ง และมีความเป็นมืออาชีพ 5. พัฒนาสถานศึกษาให้มีความอบอุ่น ปลอดภัย และจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม โดยน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติ 6. พัฒนาระบบการบริหารจัดการศึกษาตามมาตรฐานการประกันคุณภาพทุกระดับ ด้วยนวัตกรรม เทคโนโลยีสารสนเทศ โดยการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน ค่านิยมองค์กร ชัดเจน เป็นระบบ ครบถ้วน จุดเน้นและแนวทางการพัฒนาการศึกษาของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบุรีเขต 1 จุดเน้นที่ 1 น้อมนำพระบรมราโชบายสู่การปฏิบัติ จุดเน้นที่ 2 พัฒนาหลักสูตร เพิ่มผลสัมฤทธิ์ จุดเน้นที่ 3 คิดคำนวณอ่านเขียน จุดเน้นที่ 4 โรงเรียนมีคุณภาพ ปลอดภัย น่าอยู่ จุดเน้นที่ 5 ครูและบุคลากรทางการศึกษามีคุณภาพ มีคุณธรรม จุดเน้นที่ 6 สร้างนวัตกรรม เทคโนโลยีและการวิจัย จุดเน้นที่ 7 นิเทศภายในสถานศึกษา จุดเน้นที่ 8 พัฒนาระบบประกันคุณภาพ จุดเน้นที่ 9 ขับเคลื่อนกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน บริหารจัดการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา โดยการขับเคลื่อนการบริหารงาน 9 กลุ่มงานกับ 1 หน่วย ได้แก่ กลุ่มอำนวยการ กลุ่มบริหารงานการเงินและสินทรัพย์ กลุ่มบริหารงานบุคคล กลุ่มนิเทศติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษา กลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษา กลุ่มนโยบายและแผน กลุ่มส่งเสริมการศึกษาทางไกล เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร กลุ่มพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา กลุ่มกฎหมายและคดี และหน่วยตรวจสอบภายใน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบุรีเขต 1 บริหารจัดการโดยยึดหลักธรรมาภิบาล หลักการมีส่วนร่วมในการบริหารงาน มุ่งสู่องค์กรคุณภาพ โดยใช้กระบวนการสามารถโมเดล ส่งเสริมสนับสนุนการจัดการศึกษาของสถานศึกษาในสังกัดให้มีคุณภาพ มีประสิทธิภาพ ส่งผลต่อคุณภาพครูและคุณภาพผู้เรียน ภายใต้นโยบาย เรียนดีมีความสุข ขับเคลื่อนลงสู่สถานศึกษาอย่างเป็นรูปธรรม สร้างความเข้าใจและความสัมพันธ์อันดีในการจัดการศึกษาร่วมกับสถานศึกษา กลุ่มเครือข่ายการศึกษา คณะกรรมการติดตามตรวจสอบประเมินผลและนิเทศการศึกษา และภาคีเครือข่ายการศึกษา จากการดำเนินงานที่ผ่านมา ส่งผลให้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบุรีเขต 1 มีผลการประเมินมาตรฐานสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา คะแนนเฉลี่ยที่ 99.34 ผลการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสหรือ ITA มีคะแนนเฉลี่ยที่ 97.47 จัดอยู่ในระดับ AA ต่อเนื่องกัน 3 ปีซ้อน ผู้เรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีผลการทดสอบระดับชาติขั้นพื้นฐาน O-NET ปีการศึกษา 2566 สูงกว่าระดับประเทศ มีระดับคะแนนเฉลี่ย 46.20 คะแนน เพิ่มขึ้นจากปีที่ผ่านมา มีนักเรียนที่สอบได้ 100 คะแนน จำนวน 34 คน มีนักเรียนที่สอบได้ 100 คะแนนเต็มในวิชาคณิตศาสตร์และภาษาอังกฤษจำนวน 3 คน เต็ม 100 คะแนน วิชาคณิตศาสตร์จำนวน 24 คน เต็ม 100 คะแนน วิชาภาษาอังกฤษจำนวน 8 คน และเต็ม 100 คะแนน วิชาวิทยาศาสตร์จำนวน 2 คน โดยในรายวิชาภาษาไทยมีคะแนนสูงสุดที่ 99 คะแนน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาได้รับรางวัลต่างๆ ทั้งในระดับเขตพื้นที่การศึกษา ระดับจังหวัด ระดับเขตตรวจราชการ และระดับประเทศจำนวนมาก เช่น รางวัลข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาดีเด่น เนื่องในงานวันครูประจำปีพุทธศักราช 2566 รางวัลครูดีศรีเมืองเพชร รางวัลครุสดุดี รางวัลข้าราชการพลเรือนดีเด่น รางวัลผลการคัดเลือกวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศระดับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ด้านการพัฒนาและส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ด้วยสื่อเทคโนโลยีดิจิทัล ผู้บริหารสถานศึกษาได้เลื่อนวิทยาฐานะเชี่ยวชาญ สถานศึกษาได้รับรางวัลโรงเรียนพระราชทานระดับจังหวัดจำนวน 1 โรงเรียน และมีสถานศึกษาผ่านการประเมินเพื่อรับรองเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษาจำนวน 1 โรงเรียน จากผลการดำเนินการที่ผ่านมา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบุรีเขต 1 ยังคงมุ่งมั่น พัฒนาการบริหารจัดการ และการจัดการศึกษาให้มีคุณภาพ มีประสิทธิภาพ เพื่อให้เด็กและเยาวชนของจังหวัดเพชรบุรี เป็นคนที่มีคุณภาพ เป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศไทย ให้มีความวัฒนาถาวรอย่างยั่งยืน สืบไป
พอจูบแล้วแล้วก็ลา บอกฉันเพียงว่า เขาจะมาปลายปี คอยนับวันนั้นจวบวันนี้ หนุ่มในเมืองเงียบฉี่ไม่มีแม้ เงา มองข้าวใบ เรียว